สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปดันแรงกันต่อนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวก็คือผมอยู่แรงแพทินัมสองนะก็คือเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดันไปอีกหนึ่งเกมก็แพทินัมสามนะโอเค มาก็ ไม่พูดมากนะไปดันเลยดีกว่านะทุกคน มานะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมกันนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มา วันนี้เราได้แมปแดนชำระบาปนะ ซึ่งวันนี้มีตัวตึงด้วยนะคนดู เดี๋ยวดูกันนะว่าตัวตึงมันจะลงไหน เราจะลงคนละที่กับเขานะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ ล่อหัวเลย ตรงนี้แล้วกัน โอเค มาโคคนละที่กับผมแหละไป เอาลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยนสกายบอร์ด โอ้โห ลืมเปลี่ยนอีกแล้วนะคนดู น่าจะไม่มีตัวลงด้วยนะวันนี้เขามีดิบอท ไม่เป็นไร ขอแค่ไม่เป็นคนก็พอ อุ๊ย เดี๋ยวนะข้างหน้านู้นก็มีตัว โอเค ไม่เป็นไร บอทไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเป็นคนอ่ะเป็น ได้คิงฟิชเชอร์มาก่อนนะต้นเกม มา อุ้ยสองตัว เปิดตาล่ากันเลย อุ้ย
Double kill.
ที่ยิงไปไม่ใช่อะไรนะ จะเปิดตาล่า ซื้อกุญแจคลังแสงไป แต่เดี๋ยวต้องรอมันไอ้นี่กันนะ รอเวลามันเปิดกัน เรามาเช้าไปมันก็เลยปิด เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยถูกแล้ว ข้างหน้านู้น
Triple kill.
เก็บหัวไปดิ เอ้าเหลือลืมปิดนะเนี่ย ชอบลืมปิด เดี๋ยวเขาจะดราม่ากันนะว่าเราไปยิงใคร ยังดีเลยเป็นบอทอยู่ มา ได้เวลาเปิดประตูคลังแสงปลื้บ อุ้ยเดี๋ยวนะมีซองชาร์จซะด้วย อุ้ยของดี เกาะสามลาเบิด อู้ของดีทั้งนั้นเลย มาซื้อไอวอลเพิ่มอีก บอกเลยคำเดียวว่าวันนี้ปู เดินทางกันนะคนดู เดินทางหาบอท บอทอยู่ตรงไหนแล้วก็จะยิงตรงนั้นนะ ตอนนี้เหลือคนอยู่สิบแปดคนนะคนดู มีเสียงปืนมาจากทางนั้นน่าจะบอทนะให้ผมเดา อยู่ทางด้านล่างนั้นเหรอ โอ้
Quadra kill.
ดาวสอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอหัว โอเค สวย สวยเลยช็อตนี้ตายเหลือสิบสามตัวไม่รวมผมเดินแบบนี้ก็เสียวหัววูบเหมือนกันนะโคตรอันตรายผมบอกให้เพราะว่ามีคนนั่นนะไม่ได้มีแต่บอท เดินเดินอยู่เราอาจจะหัววูบอยู่เลยก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ตลกนะนี่จริงจังเดินเดินอยู่นี่หัววูบไปตรงพื้นอ่ะ เดี๋ยวนะ ข้างหน้านู้นมีตัว บางคนที่เห็นที่ผมเห็นหน้าล็อบบี้ตึงมานะ จากชุดเขาแล้วอ่ะน่าจะตึง แล้วเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อ่ะอยู่ไหนวะไม่ตอนแรกเห็นอยู่ หายไปไหนแล้วเนี่ยไม่รู้นะเขาหายไปไหนแต่ที่รู้เลยคือตอนนี้เราต้องระแวง อยู่ในโซนหนึ่ง อ่านั่น ดาว น่ากลัวจริงๆนะวันนี้ถ้าวงมาฝั่งนู้นเลยไอ้ปืนนี้ปืนนี้เป็นอะไรที่โคตรน่าเล่นเลยนะผมบอกให้ โยน เอส เอ็ม จี ทิ้งไว้ก่อนทิ้งให้หมด เอ้ยเดี๋ยว คนหรือบอทน่าจะบอท
Killing spree.
รวมไปซะนะ ไปคุยกันลากมะม่วงกันนะน้อง ไป เออแล้วนั่นใครลงน้ำมา ใครลงน้ำอ่ะ เออข้างหลังก็มา
Killing spree.
เมื่อกี้ใครลงน้ำอ่ะคนดู มันเห็นมีคนลงน้ำนะแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย มาสี่ตัวสุดท้ายคนดูเล่นแรงนี่โคตรระหวาดระแวงครับ ไม่ได้ระแวงอะไรนะระแวงว่าอยู่ๆเดี๋ยวหัวร่วงลงในพื้นเนี่ยรู้สึกตัวตึงยังอยู่ด้วยนะตัวตึงยังไม่ตายก็ด้วยหรือว่าเขารออยู่ฝั่งนู้นก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดู airdrop ก่อน airdrop มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า งั้นเหรอโอ้ไม่เอา ของชาร์จดีกว่า สองตัวสุดท้ายแล้วคนดูเอ้ยเดี๋ยว เขาอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าคนดูมี ice wall ตั้งอยู่เขาอยู่ฝั่งนู้นจริงด้วยคนดูเหมือนดังคาดการไว้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาเห็นผมแล้วเปล่าวะ เขาอยู่ไหน ข้างล่างเหรอ เสียงนี่ เอส วี ดี เลยนะผมรู้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาไปฝั่งนั้นแล้วเหรอ โอ้ยกับแตกนะนั่นน่ะ ดันดีรออะไร ตัวสุดท้ายแล้วด้วยนี่ว่า ดันดิฮะจังหวะนี้ อุ้ยสองยาง เรียบร้อยนะคอนโด นี่แหละนะแพททินัมสามแล้วคอนโด วู้เจ็ดสิบสามแต้ม โอ้โห เล่นไปก็ตื่นเต้นไปคอนโด เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ